สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลโคป้าอิตาเลียรอบ 8 ทีมสุดท้ายคู่ระหว่าง อตาลันตาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโบโลญญา เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอตาลันตาเป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งควบลูก-5นะครับ จะลงเตะกันที่สนามเจวิตสเตเดียมเวลาตี 3ตรงของค่ำคืนนี้ครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านอตาลันตานะครับสามารถผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้อย่างสวยงาม หลังจากถล่มเจเซน่าทีมจากลีกรอง 6-1 ในรอบที่ผ่านมา ส่วนโบโลญญาก็ไม่แพ้กันครับโดยพวกเขาชนะเอซีมอนซ่า 4-0 ในเกมก่อนหน้านี้ทำให้ทั้งสองทีมเข้าสู่รอบนี้ด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งครับ แม้ว่าทั้งสองทีมจะมีความสามารถที่ใกล้เคียงกัน แต่เกมนี้อาจจะมีความตึงเครียดและผลลัพธ์อาจจะถูกตัดสินในช่วงต่อเวลา เนื่องจากอตาลันตาประสบปัญหาในการเก็บชัยชนะในช่วงหลังนี้นะครับ แล้วก็โบโลญญาเองก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งในเกมที่ผ่านมา แม้ว่าอตาลันตายังเหนียวในบ้าน แต่ด้วยความที่แผ่วลง ในช่วงหลังเนี่ยอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้โบโลญญาไม่แพ้ในเกมนี้ได้ครับ เกมนี้เทใจให้บอลรองครับ เห็นคนเลือกเชียร์โบโลญญาเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบกระจัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ